Amazing เมือง phan สวีดาสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พวกเราขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนอสถานที่ในอำเภอพานที่โดดเด่นน่าสนใจบรรยากาศและวิวดีมากๆ สถานที่แรกนะคะก็คือน้ำตกปูแกง ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยหลวง มีน้ำตกไหลผ่านโขดหินทั้งหมด 9 ชั้น ซึ่งทุกๆชั้นเราสามารถลงเล่นน้ำได้ จะมีเส้นทางให้นักท่องเที่ยวเดินศึกษาธรรมชาติจำนวนระยะทาง 1,500 เมตร ตามเส้นทางจะมีป้ายสื่อความหมายตามจุดต่างๆ ที่ให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวได้ ทางเดินไม่ค่อยลาดชันเท่าไหร่เราสามารถเดินเล่นได้อย่างสบาย นักท่องเที่ยวที่ต้องการพักค้างคืน จะมีบ้านพักและลานกางเต็นท์ให้บริการ อย่าลืมเข้ามาเที่ยวชมกันนะคะ
ไปต่อสถานที่ที่2กันเลยนะคะ สถานที่นี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสายมู ชอบดูดวง อยากเสริมดวง สถานที่นี้ก็คือวัดจี้กงนั่นเองค่ะ ใครที่มีความเชื่อด้านต่างๆ สถานที่นี้เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอำเภอพานที่มีสไตล์การตกแต่งแบบจีน ซึ่งชาวอำเภอพานเรียกสั้นๆว่าศาลเจ้าจี้กงค่ะ นอกจากจะมีการตกแต่งแบบสไตล์จีนๆแล้วนะคะ บรรยากาศก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเข้าไปในตัวศาลนะคะ สิ่งแรกที่จะเห็นเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือเสาสูงสง่าสีแดง4ต้นค่ะ ซึ่งหมายถึงประตูสวรรค์ เมื่อเดินเข้าไปตามบันได108ขั้น ความรู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยเลยค่ะ และสองข้างทางบันไดจะมีที่นั่งพักผ่อนและชมวิวค่ะ สถานที่นี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป เพราะมีสถานที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ
การตีมีดเป็นเหมือนวัฒนธรรมที่ดำรงอยู่จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นมรดกทางชาติพันธุ์อย่างแท้จริง เสมือนงานศิลปะที่งดงามอ่อนช้อย ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานมีด ไม่เฉพาะแค่ว่ารูปที่ดูวิจิตรงดงามชวนหลงใหลแล้ว ความคงทนใช้งานได้อย่างยาวนาน รักษาความคมได้อย่างเป็นเอกลักษณ์ มีดป่าสักใต้ ยังพัฒนารูปแบบการตีมีดให้เป็นมีดสวยงามอีกด้วยครับ ความประณีตของช่างมีดโบราณยังได้รับชื่อเสียงกระจัดกระจายไป จนมีชื่อเสียงระดับประเทศแห่งหนึ่งด้วย สำหรับใครที่ต้องการลองสิ่งใหม่ๆ ต้องมาลองสัมผัสกับการตีมีดที่บ้านป่าสักใต้นะครับ
มาต่อกันที่สถานที่ที่ 4 กันเลยนะคะ พวกเราจะพาไปสัมผัสกับบรรยากาศแนวธรรมชาติ แถมมีกลิ่นความเป็นโบราณของคนสมัยก่อนในหมู่บ้านล้องหลอดค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ วัดล้องหลอดตั้งอยู่ในหมู่บ้านล้องหลอด เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมและโบราณสถาน ภายในวัดได้มีการนำเอาบ้านโบราณมาจัดทำพิพิธภัณฑ์ให้ได้ศึกษาและเรียนรู้เป็นการสืบสานภูมิปัญญาบ้านล้านนาที่มีศิลปะประติมากรรมของทางวัดค่ะ ภายในวัดก็จะมีบ้านโบราณเป็นจำนวนมาก ลักษณะเป็นบ้านเรือนไทยสมัยล้านนาค่ะ พอเดินออกมาจะเจอศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้าน ที่มีการทำแหล่งท่องเที่ยวให้ได้ชื่นชมและถ่ายภาพค่ะ บรรยากาศแบบธรรมชาติท่ามกลางทุ่งนา มีสะพานไม้ที่เชื่อมไปยังบ้านต้นไม้อีกด้วยค่ะ ข้างทางด้านขวามือจะมีซุ้มตลาดขายของมากมายที่คนในชุมชนนำมาวางขาย อีกทั้งยังมีร้านกาแฟและเครื่องดื่มมากมายบริการอีกด้วยค่ะ
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ เย้ นั่นก็คือหอมแผ่นดิน สถานที่นี่นะคะ มีการปรับวิถีเกษตรจากวิถีเดิมที่เป็นเกษตรเคมี ปรับลดการใช้สารเคมีลดลง และเปลี่ยนเป็นเกษตรขั้นปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ เอาความพื้นบ้านมาเป็นเสน่ห์และจุดขายที่โดดเด่นด้วยความที่ชุมชนของเรามีลักษณะเด่นคือรอยยิ้ม การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และอาหารที่สดใหม่จากวัตถุดิบในท้องถิ่น สิ่งนี้นะคะเป็นตัวดึงดูดที่ทำให้คนมาเยี่ยมชมและมาสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และในชุมชนเองนะคะ มีการสร้างแบรนด์สินค้าเพื่อเพิ่มช่องทางการขายในระบบออนไลน์ รวมถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากผลผลิตที่ปลูกแบบอินทรีย์ เช่น ข้าวอินทรีย์ รวมถึงการทำห้องพักแบบโฮมสเตย์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวให้แก่ตำบลดอยงาม สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ชุมชน